ไฟแดงขึ้นแสดงเปิดตอนเช็คอินแล้วก็ แต่ก็จะช่วย
ก็เหมือนพาเครื่องมา
ใช่ครับ
มันจะคล้ายๆกระเบื้องเป็นกระเบื้อง
ไม่ให้เดี๋ยวดึก
เป็น
ไม่เป็นไรครับผม
ที่ไม่มีบอก อันนี้คือใช้เปล่าก็
แต่ละห้องก็จะได้
หน้าเนี้ยครับ ในหม้อหมด มาปุ๊บแล้วก็จะมาทาน
นี่กองผ้า
ใช่ครับ
แล้วก็มาตัว
เก็บไว้ในนี้ครับถังเล็ก
6 กุมภาพันธ์นะคะ มีนัดกันที่ลาทอสคาน่าสวนผึ้งเวลา 9 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ
เราจะมาพูดคุยกับพี่เอกลาทอสคาน่านะคะ แบบเปิดเผยทุกอย่างเลยค่ะ พี่เอกเปิดบ้านพร้อมกับการลงมือปฏิบัติจริงด้วย หลาย ๆ เรื่องที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องบริหารจัดการ เรื่องการบำรุงรักษา หรือเรื่องการ manage ต่างๆ ในการทำธุรกิจ
เบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ลงชื่อกันมาเยอะๆเลยนะคะ
พบกันนะคะ